Estella Pro สูตรใหม่ดีกว่าสูตรเดิมยังไง สูตรเดิมก็ครองใจสาววัยทองมายาวนานกว่า ห้า ปี ที่สำคัญเป็นสูตรที่ดาราไว้ใจผู้หญิงไทยเลือกทาน ต้องบอกแบบนี้ค่ะ ดีที่สุดของการรวมสารอาหารสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพ ครอบคลุมวัยทองแล้วก็หลังวัยหมดประจำเดือน รวมไว้ในเม็ดนี้แล้วค่ะ รวมสารสำคัญทั้งหมดถึง สิบหก ชนิดค่ะ จากแหล่งที่ดีที่สุดในโลกทั้งหมดถึง ห้า ประเทศด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะคือ Avocado Oil ตัวนี้นะคะนำเข้าจากเยอรมัน ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูผิวแห้งเสีย คืนความยืดหยุ่นทำให้ผิวเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็มีน้ำมีนวลค่ะตัวที่สองนะคะ สารสกัดนวัตกรรมตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลี แก้วัยทองปรับสมดุลฮอร์โมนไม่เสี่ยงมะเร็ง การันตีด้วย Clinical Study สาม Study ที่ตีพิมพ์ลงในวารสารไฟโตเทอราปี อย.อเมริกา อย.เกาหลี อย.แคนาดา รองรับมาใส่ในผลิตภัณฑ์ ESTELLA Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ในปริมาณ max ในปริมาณสูงสุดตามงานวิจัยเพื่อหวังผลให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วและได้ผลจริง คืนความสุขให้กับผู้หญิงแม้ว่าอายุมากขึ้นค่ะ ตัวนี้คือความภูมิใจค่ะ โปรไบโอติกบาซิลัสโคแอกูแลน ด้วยความใส่ใจของเราค่ะ ต้องการลดอาการแห้ง แสบ คัน ป้องกันการติดเชื้อที่จุดซ่อนเร้นให้กับผู้หญิงค่ะ อีกเช่นกันนะคะ L-Theanine เป็นกรดอะมิโนนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จาก chamomile passionflower hop แล้วก็ valerian ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยให้หลับลึก หลับสบาย คลายเครียดนะคะ ด้วยการปรับสารสื่อประสาทในสมองค่ะและแมกนีเซียมออกไซด์นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับ และยังปรับสมดุลฮอร์โมนเพศอีกด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ คือตัวนี้นะคะ วิตามิน อี นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ช่วยในการดูแลสุขภาพของผม ผิวพรรณ แล้วก็เล็บด้วยค่ะ วิตามิน B รวมถึง แปด ชนิดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะ มาถึงไฮไลท์แล้วนะคะ ก็คือ ซี เอ็ม ที Resveratrol Citrus Complex ตัวนี้ประกอบด้วย สอง สารสำคัญ นวัตกรรมโนเบล เพิ่มการดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ตัวแรกคือสารสกัดจากส้มแคลิฟอร์เนียนำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ ตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติในการเพิ่มการเผาผลาญต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยค่ะ คือสารสกัดจากเปลือกองุ่น ยู เอส เอ นำเข้าจากประเทศสิงคโปร์ค่ะ ตัวนี้นะคะปกป้อง ดี เอ็น เอ ช่วยยืดเทโลเมียร์ มีคุณสมบัติในการกันแก่นะคะ แล้วก็มีงานวิจัยว่าคนที่ทานตัวนี้ต่อเนื่องเนี่ยนะคะ สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ทานสูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะพูดง่ายๆเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เรียกว่ากันแก่ แก้วัยทอง แล้วก็ป้องกันมะเร็ง ภรภัทรไม่ได้พูดเองนะคะ สินค้าตัวนี้ค่ะ ESTELLA Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ ได้รับการส่งเข้าประกวดนะคะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในงาน Invention Geneva ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่านะคะ สินค้าตัวนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญเงินค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ เป็นสินค้าวัยทองไทยตัวแรกนะคะ ที่ได้รับรางวัลการันตีระดับนานาชาติ สร้างความภูมิใจให้กับคนไทย แล้วก็สร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าที่เชื่อใจเรามานานค่ะ